ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับช่อง KatsuruTH กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Arena Breakout ที่อัปเดตใหม่เป็นซีซั่นที่ 5 กันแล้ว คือ เอาชี ซึ่งเป็นแบบที่โคตรกว้างมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ผมเองก็ไม่เคยเล่นเบต้ามาก่อน เพราะงั้นไม่รู้อะไรมากนะ เราจะไปหมู่บ้านกัน เราจะไปที่หมู่บ้านกันนะ หรือว่าสถานี วัดอะไร เมื่อกี้เสียงอะไร มีเสียงฝีเท้า ปุ๊บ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 โอเค ขอ ผมขอ ไม่เอาส้นตีนเหอะ เชี่ย ทาง airdrop ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอ้โห มึง drop อะไรมาให้กูเนี่ย เชี่ยร้อยแมว เอ๊ะอะไร ด่านนี้น่าจะเหมาะกับ sniper นะ กระติกน้ำ โอ้ยเจ้า ไม่มีอะไรแล้วจะมาทำไม โอ้โห ไม่มี อะไรวะเนี่ย เครื่องมือใช้ไม่ใช้ ไม่เก็บ มา เอามาก่อนก็ได้ เผื่อสู้ระยะประชิด เราเป็นตัวสีแดงก็จะประมาณนี้ hotel คิดว่า hotel น่าจะมีคน โอ้โหโหโหเจอกุญแจ 25,000 เดี๋ยวนะทางออกอยู่ไหนเนี่ย เออ ไปไปไป go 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 คลิปนี้จะสั้นหรือจะยาวขึ้นอยู่กับว่าทีมแล้วเนี่ย มาสะสมโมซีน เฮ้ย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  เสียงเสียงเสียง เฮ้ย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  เชี่ยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน โอ้โห มึงได้แค่นี้เหรอ หันได้แค่นี้ เอาละ ไปไหนต่อ จอดก่อนจอดก่อน มึงไม่จอดให้กูเลยเหรอ เออ อันนี้คืออะไรยังไม่รู้นะ กดมั่วๆไปก่อน คืออะไรวะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะอันนี้คืออะไร ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อนเลย อันน่ามีกุญแจ มีอ้าวไม่มี คิดว่ามี น่าซุ่มยิงมากเลยเนี่ยด่านนี้ เข้าไม่ได้ อุ้ย ปะกูวิ่งไปก็ได้อะ แต่จะว่าไปโอ้โหทางออกอยู่นู่นนะ มา เฮ้ยรอก่อนดิ อ้าว ทิ้งเราเฉย เอาละ ตัวคนเดียวละกู อ๋อควัน แม่งไปนู่นนะ ลงได้หรือเปล่า ได้ไหม ได้เว้ย ไม่มี คิดว่ามี ได้แต่พยายาม คิดถึงอะไร ที่ โอ้โห เพื่อนไปนู่นแล้ว ไม่มารับเราเลยนะเพื่อน อ๋อหิน ตรงนี้ขึ้นได้เปล่าเนี่ย โอเค น่าจะได้ โอ้ยไม่ได้ มันสูงไปมันชัน เสียงปืน ไม่ใช่ปืนอะเสียงรถ หมอบก่อนเลย หมอบปุ๊บกินนี่ปั๊บ คิดว่าน่าจะเห็นเราแล้วนะ โอ้โหเพื่อนแม่งไปนู่นหมดแล้ว เราหมอบไปก่อน โอเคเสียงรถไปนู่นนะ กลัวโดนสอยว่ะ กุญแจรถมีไหมโอ้โหไม่มี ปิดไม่ได้ด้วยมึงเอ้ย ถังน้ำมัน มาเดี๋ยวเอาไปขาย ไม่เก็บบอก สาดส่องก่อนเผื่อมี ไม่มี ขึ้นไปดิขึ้นไป เพื่อมันขึ้นไม่ได้ กูจะเลี่ยงการปะทะได้ไหมเนี่ย มันยิงกูก่อนไอ้สัตว์อยู่ไหน ไม่โดน มา นั่นนะก็นั่นนะ ชิ เก็บ3 Where you come from อะไรมึง อยู่ไหนวะ เก็บ4เฮียเยอะไปละ ไอ้เหี้ยกระสุนหมด นี่กูต้องมายิงกับบอทใช่ไหมเนี่ย เอ๊ะ มา โผล่มา ไม่โผล่ใช่ไหมได้กูไปไกลก่อน เชี่ยนี่ก็ มา สัตว์กูสกบไม่เอาละ ไม่โดน สัตว์ มาโผล่หัวมา อย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกโอเคกูไปก็ได้วะ เสียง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  ทิ้งปืนไปหนัก แตกช้านะมึง ไปนู่นนะไปนู่นนะไปนู่นนะ ปุ๊บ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  ลงหมู่บ้านนี้ มันน่าจะมาทางนี้ ไอ้สัตว์เอ้ย มันมาหรือมันจอดวะ อยู่ไหนวะ มาเลยครับมาเลยมาเก็บซะ ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ความซวยจึงมาเกิดกูหนีดีกว่า มันมาทางนี้มันมาทางนี้มันเห็นเหรอวะ เดี๋ยวนี่มึงไม่รู้เลยว่ามันมา ไอ้สัตว์เร็ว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  เชี่ยไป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 ไอ้สัตว์ไป กูโมซีนก็ได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปผิดทางเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้ฆ่าใครเลยได้ฆ่าแค่บอทเนี่ยแหละ เดี๋ยวจอดทำไมอ่ะ อ๋อ มาร์คหมาย มึงจะพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ย ตรงนู้นอะไรวะ พื้นที่ทำงาน ไปไปไป let's go ไปเลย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 อ๋อไม่มี ไม่ได้เพิ่ม เหล่งไม่ได้ ไหนๆแล้วขอขอบคุณหน่อยแล้วกัน แตง ไปเลย น้ำมันใกล้จะหมดแล้วนี่หว่า โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยรถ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 เชี่ย ดื่มเร็วๆดื่มเร็วๆ ไม่ทัน กูมีแค่โมซีน่ะจะวัดใจไหมล่ะเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอย่าหยุดดิ ไอชิปกดผิดไอสัตว์ มากูอิริเอะโชอิจิเอาเฮียเอา what ฮะ อันนี้มึงลดความเหรอ what เอา ไอ้เฮียนี่มาอีกคันอีก ไปเลย อย่าเพิ่งปะทะ กูยังไม่ได้ทันยินเลย ลดความแล้วไอ้ห่า เอา ลดความศพหายมึง What เน็ตเราก็เขียวนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ มึงพากูไปไหนเนี่ย โอ้โหมึงเลาะเลย ทางเข้ามาตรงนี้ใช่ไหม โอ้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 ไอ้เหี้ยกูโดนอะไร เดี๋ยวมันมีรถ มันมีรถ ไอ้สัส มันทะแยงไม่ได้ มันทะแยงยิงไม่ได้ ไอ้ห่างเขาจะไหมเนี่ย เอ้ยเชี่ย ไอ้สัส เรียกอพยพมากเลย เฮ้ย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  ไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อน ไอ้สัส เล่นเหี้ยของมึงเนี่ย โอเค ผมตาย <laughs> บายบาย โมซีน ราคา 40,000 ครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย